หุบเขาจิ่วจ้ายโกวเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกว ความสวยงามระดับ ห้าเอ ของจีน ตั้งอยู่ในอำเภอหนานปิงทางเหนือของมณฑลเสฉวน อยู่ห่างจากเมืองเฉิงตูไปประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร การเดินทางมาที่นี่โดยรถยนต์ใช้เวลา หก ชั่วโมง หรือโดยรถไฟความเร็วสูง สอง ชั่วโมง อุทยานแห่งชาติธารสวรรค์แห่งนี้ มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีทะเลสาบน้ำจืดกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่ง เป็นพื้นที่มรดกโลกขององค์การยูเนสโก อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อย เมตร มียอดเขาปกคลุมด้วยหิมะอยู่หลายยอด มีพื้นที่ป่าสลับกับทุ่งหญ้า ทะเลสาบ แม่น้ำ และน้ำตกเป็นจำนวนมาก สีสันของภูมิประเทศจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล จนได้ฉายาเจ็ดแดนเทพนิยาย มีทั้งป่าดึกดำบรรพ์ ทะเลสาบใสดุจคริสตัล สามารถมาได้ทุกฤดูกาล ช่วงพีคสุดก็คือช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ประมาณเดือนตุลาคม ภาพวิวทิวทัศน์สวยงาม ดุจภาพวาดในจินตนาการ คลิปนี้จะพาท่านไปชมทะเลสาบที่มีความใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง ในอุทยานจิ่วจ้ายโกว ชื่อทะเลสาบฉางไห่ หรือทะเลสาบยาว มีความยาว เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ความลึก หนึ่งร้อยสาม เมตร ความโดดเด่นของทะเลสาบคือความใหญ่ สีของน้ำเป็นสีฟ้าและมีทิวเขาที่สวยงาม ไปรับชมกันครับ ออกเดินทางจากน้ำตกนั่วลื่อหลางไปยังทะเลสาบฉางไห่ เราพบนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อยู่ในบริเวณรอบทะเลสาบ ตะลึงกับภาพทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า สีของน้ำคือสีฟ้าสวยงามมาก
ทะเลสาบช้างไห่นะคะ
ทะเลสาบฉางไห่ใหญ่ที่สุดในจิ่วจ้ายโกวนะ สวยงาม ทะเลสาบอะไรครับเนี่ย
ทะเลสาบช้างไห่
ฉางไห่
ที่
จิ่วจ้ายโกว
จิ๋วใจโก
เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในจิ่วจ้ายโกว สำหรับมุมถ่ายรูป สามารถเลือกได้หลายจุด ตามเส้นทางเดิน มีชั้นบนและชั้นล่าง ไม่ว่าจะเป็นวิวมุมสูงหรือมุมต่ำ ก็สามารถเลือกมุมได้ตามใจชอบ